สวัสดีค่ะ
อีคอน
พบกับ
เจ้าแม่ปูลูกสามเพียง
ช่องแม่ผึ้ง ลูกสามเซียนซ่า
จ้า
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วของเมืองเราแค่ออกมาลำวง ลำวงกันลอยกระทงเหรอกันเป็นเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
มันกดไม่ได้นะแม่
ลอยลอยกระเทยเอ้าลอยลอยกระเทย
นะครับ
ลอยกระทง
มันกดไม่ได้นะ
มันไม่มีฐานลูก ไม่ได้ไปลอยกระทงจ้าแพ็คของแพ็คของบึ้มบึ้ม
ถ้าเพียงมีสร้อย
พอเพียงสร้อยสวยแม่มีที่คาดผมผีเสื้อ สวัสดีค่ะคุณคิมคิมอ่านว่าคิมห่วงแน่เลยเพิ่งอ่านผิดใช่ไหมคะ คิมห่วงบกมือทักทายจ้าคิมห่วงคิมห่วงชื่อเหมือนคนจีนใช่ไหมคะ ตอนแรกอ่านคิมหันตากับว่าเห็น HUA คิมห่วงแน่เลยบกมือทักทายจ้าสวัสดีจ้า สั่งกาแฟสั่งอะไรไว้เนาะทยอยจัดส่งเด้อจ้าเด้อกาแฟกับพ่อกันจ้าพิมพ์ซื้อพิมพ์เสียงไว้ พนักงานส่งของกับท่านเลยมาเอา อึบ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 หวีผมให้ลูกสาวหวีผมป้อนเข่า กินข้าวกินปลายากส่งของไม่ได้ไปเห็นฮอดไปลอยกระทงกระเทิงแหมอยู่บ้านโควิดด้วยไม่กล้าไปอ่ะมามา อัน เอาคำเล็กเหรอ คำเล็กใช่ไหมคะป้อนข้าวลูกออกไลฟ์สดอีกแล้วจ้าไม่จับช้อนกินเองสิ จับช้อนกินเองเก่งมากโอ้ลุยลุยลุยจับช้อนจับแน่นๆจับอย่างนี้ค่ะจับช้อนกินข้าวจ้ามาดูพอเพียงกินข้าวอ้ำอ้ำให้ท่านผู้ชมดูเอาคำเล็กเอาคำเล็กเดี๋ยวมันอ้วก คำเล็กอ้ำอ้ำ เออจับแน่นๆเห็นน้องนาริตะเขาตักข้าวกินเองแล้วขวบเดียวเขาตักข้าวกินเองแล้ว สวัสดีสวัสดี สวัสดีคุณอรัญญาจ้า ส่งของให้เลยด้วยน้องเพราะท่านได้เอาเลขพัสดุให้ยากยากขายกาแฟ <laughs> ขอสติกเกอร์ขอหัวใจรัวๆบ่ได้ไปลอยกระทงใครได้ไปลอยกระทงมั่งอันนี้จะเสียงอันเข้าเจ้าจุด โอ้เตะกล่องข่อย จุดกระโพกจุดบั้งไฟ บึ้มบึ้มโบกมือทักทายคุณอรัญญาจ้า
อืม
ป้อนเขาลูกจ้า
ครับยังอยากกินน้ำ
น้ำอยู่ไหนไปเอาไปนี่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  นี่เอาน้ำนู้นเอากระติกไหนกระติกไหนเลือกเอา
นี่
โอ้ยพี่น้อง ไงจักอีหยังโกโก้กาแฟดีท็อกอัน มาโปรตีนโอ้ยมันคือกลับหลังสินี่ อัน โปรตีนกับแถม มากมากแถมโปรตีนโปรตีนแถมมากกับมีเด้อจ้า โอ้ยสวัสดีแม่ผึ้งคนสวยกาแฟกี่วันถึง <laughs> กี่วันถึงวะติเดี๋ยวต้องไปเช็คเลขพัสดุจ้า สั่งก่อนด้วยเนาะใกล้แล้วล่ะจ้าเดี๋ยวเช็คเลขพัสดุพี่พึ่งเดี๋ยวหนูโอนเงินให้โทรศัพท์แบตหมด เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำลังไลฟ์สดจ้า ไม่ต้องยากไม่ต้องยากแม่ค้าอินดี้ <laughs> กำลังไลฟ์ กำลังไลฟ์สด ประมาณนั้นแหละ ไปสายโบกมือทักทายน่ารักประสันกำลังรับชม คุณรัตดาพร พี่แอะสามีหลับ แล้วแกปวดท้อง อ๋อ สามีพี่แอะเหรอ โอ้ยอยากแต่น้ำมันคุณสามี แม่บ้าน <laughs> แม่บ้านยุค 90นะติ สู้ๆค่ะ สู้ๆเดี๋ยวเพิ่งเช็คให้นะคะ คุณอรัญญาเดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวดูเลขพัสดุให้ว่าส่ง น่าจะส่งแล้วแหละเพราะว่าคุณอรัญญาสั่งก่อน ตั้งแต่นู่นแล้วเนาะ เออ ไม่ทันโปรถ้าจะเอาโปรก็จองไว้ได้เด้อถึงวันที่20ไหนไม่เกิน4 ทุ่มเออไม่เป็นไร มันคือตัวอะไรมันไม่มีเสียงแล้วมันมีเสียงมันเจ๊งบงเจ๊งบงมันเจ๊งบงมาแม่หวีผมไหม ไม่เป็นไรจ้าน้องกิฟ น้องกิฟเชอรี่น้องวายไปดูคุณย่านาริตะเพิ่นไปเที่ยวผาอะไรนะผาน้ำย้อยเหรอวัดผาน้ำย้อยเหรอมันอยู่ที่ไหนอะเรื่องวัดไหนยะโสบอกเพื่อใส่ เห็นแต่ผู้ใหญ่บ้านทายลูกก็เจดีงามงาม มีคุณย่ามีอัน มีย่านกมีอันย่านวลยายนวลแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านยืนเฮี้ยงกันสามคนถ่ายรูปอยู่วัดแม่งามงามแม่พี่น้องโอ้ยอยู่คนละประเทศเนาะโอ้แม่เขาก็อยู่เมืองนอกเมืองนา <laughs> เขาเจ้าด่ามาแล้วเหรอมันบอก <laughs> อิ้ว ลามาลามาหมู่บ้านวันเกิดอันผู้ใดนอ วันเกิดอันน้องดาวแสงทองฟินแลนด์แม่ไม่เพิ่งไป เบิ่งแบบแบบกระทั่งยากขายกาแฟเขาแต่งธีมมัน สวยงามธีมอีหยังแล้ว ธีมชุดดอกไม้ชุดอีหยังไหม ธีมคือจังอันหนังเรื่องอีหยังนออันชุดดอกไม้ชุดอันนั้นไหมไม่จังอันหนังเรื่องอัน10 หมื่น10 หมื่น10 หมื่นน่ะไหมแม่ยิ้มมารื่นคงตื่นลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน10 หมื่นฉันเรือทนมีขอดิ้นรนหาขายลูกกินมาติ ข้าเจ้าจัดงานมันเกิดเห็นแต่น้องเคสน้องดาวป้ารุ่น ป้าแจ๋วอุ้ยเขาแต่งตัวปาตีให้ห้างมามา เพิ่งกับข้ายากขายกาแฟขายของทั้งเลี้ยงลูกขายมาทั้งเขาดอก <laughs> แม่ค้าอินดี้ลูกค้าได้มาซื้อถามซื้อเอาจังได้ขาย <laughs> เขาไล่สดบึ้มบึ้มบ่ทันเขาจักรอบผู้ใหญ่บ้านก็ไล่ ไล่ย้ำกลางเว้นกับบ่ทันไล่ย้ำกลางคืนกับบ่ทันสวัสดีค่ะพี่คิดถึงมากมายคิดถึง love love นะคะ น้องพอเพียงทุจ้าได้อย่างทุจ้าท่านผู้ชมสวยๆจ้า <laughs> ทุจ้าสวัสดีวันลอยกันไม่ได้ไปลอยเลย ไม่ได้ไปลอยกระทงลอยเผื่อหน่อยนะ กระทงหลงทาง อันยากแต่ขายของกระโปรงกาแฟเนี่ยแพ็คแล้วแล้วเด้นี่ อันนี้ อันซุ่มบ่ท่านได้แพ็คอีกก็มีกาแฟเหมือดล้อกาแฟ อันนี้ก็ ฟองโชว์เอออามั่ม ขายจริงส่งจริงเด้อจ้ะเด้อบ่มีกัก
เอา จะไปกินน้ำ
อ่ะไปไปไป พีกินข้าวพี พี่ครับอุ้ยมันตักไข่พะโล้บ่กินเลยเอากินหมูฝอยมาลูกมา หมูหยองกับมีหมูหยองหมู่บ้านลูกค้ามาให้
ลาลาลา
น้องดาวชุดสวยเนาะ เขาเจ้าอันวันเกิดเขาจัดเป็นธีมเป็นอย่างเห็นแต่น้องเคสซื้อรองเท้าให้ใครจะ
ลาลา
ล้อมบอกฉีดยาแม่ เศร้าอีหยังแม่พึ่งนี่ใครระบอฉีดยาเศร้าระบอโอ้หนูก็ยังอ่านออกเนาะหนูเก่งเนาะ <laughs> พี่บิดพี่ถือก็ยังเดาใจเขาว่าโอ้ได้รับของแล้วค่ะคุณอนัญญา ค่ะแสดงว่าเพิ่งส่งแล้ว ลืมเอาฮอดเด็กพัสดุให้เขายากหลาย ฮอดกะจังว่าฮอด <laughs> ขอโทษทีไม่ได้ส่งเลขพัสดุให้แต่ว่าเพิ่งอ่ะส่งแน่นอนต้องเห็นใจเด้อแม่ค้าแม่ค้ามีลูกน้อยเป็นเด็กพิเศษ <laughs> ลูก3 คนเนอะพ่อบ้านก็ ยากเวียกยากงานเฮ็ดซอยกันไปเขาบอกว่า เหนื่อยเพราะว่าทำงานหนักดีกว่าเหนื่อยใจเพราะว่าไม่มีงานทำเนาะพี่น้องเนาะ มีงานทำก็ดีกว่ามีแพ็คของบึมบึมแพ็คของส่งของ อันน้องวาสนาสั่งไว้3 กล่อง เดี๋ยวจะลดราคาให้เด้อเป็นราคาโปรเด้อ ราคาโปรเหลือชุดละ630เด้อไม่ใช่ชุดละ870แล้วให้ราคาโปร ก็จะถือลงเด้อจ้ะเด้อ ได้โปรคอลลาเจนกับโปร อะไรโปรกาแฟลดให้จ้าพิเศษพิเศษกันเองกันเองใครจะ ฉีดยาอีกวันที่2ไหมจ้ะวันที่2เพิ่งฉีดอีก วันที่1พาลูกเป็นหาหมอนักแก้ไขการพูดนะแม่วันที่2ฉีดยาพรุ่งนี้เด้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณวาสนาขอบคุณมากๆที่เมตตาแม่ค้าตัวน้อยๆ <laughs> แม่ค้าตัวน้อยๆแบบนี้มากินข้าวแม่ลูกมา ข้าวก็เอาข้าวลูกอีหยังหมูหยองไข่พะโล้ไข่พะโล้โป๊ะอยากกินไข่พะโล้โป๊ะแกงเทโพก็มีโป๊ะกุ้งกากกะหล่ำปีกล้วยบดชีนะกินนะกินคุณแม่ท้องมาสวัสดีจ้าหนูขอโทษหลายๆด้วยแม่โทรมาตอนหนูกำลังรับออเดอร์ผู้ใหญ่บ้านไล่สวนหนูยากอย่างเลยพอได้คุยกันขอเวลาอีกมือสองมือคุณแม่ เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกันดราม่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่ไหนไม่มีดราม่าที่นั้นผิดปกติปฏิที่อย่างผู้ใดส่งอย่างมาปิง ปิงอย่างน้อยนี่ปิงอย่างน้อยนี่ โอ้วันลอยกระทงสุขสันต์วันลอยกระทงคุณจิรนันท์บุ้ยมือนี้ไม่ได้คน อันมืออื่นโอนมาไล่ออนไลน์มือนี้โอนมาไล่ออนไลน์จ้าเพราะเป็นอย่างอุ้ยเลิศเนาะโอนมาไล่ออนไลน์ขอให้ปังๆเด้อยิ่งให้ยิ่งได้เด้อ แห่งหายแห่งใดได้ความสุขทางใจได้เงินได้คำ น้องโกกีแม่โอ้ยอยากให้มาไล่น้องโกกีอยู่เงินค่ากาแฟก็มาได้ขึ้นมา เอาเงินไปซื้อกาแฟมืด ยืมคุณสามีอีกต่างหากยืมใส่ บ่พ่อแม่ มังน้องโกกีแล้วว่าเราสิไล่เป็นรอบสุดท้ายเราก็บ่รู้ว่าจะได้ไล่ไหมได้ไล่อีกตอนใดอีกเพราะว่าเราสิเมื่อไปเรียนหนังสือ ผู้ใดพ่อมีกำลังก็ ให้กำลังใจน้องเขาไปยังสั่นเนาะ เออ ใครไม่มีก็ซื้อบัตรซื้อตั๋ว แม่ภูฉีดวันที่ 30เด้อแม่พึ่ง โอ้ จ้าจ้า เพิ่งฉีดวันที่ 2 ธันวาเข็ม 2น่ะ เข็ม 2เพิ่งฉีดวันที่ 2 ธันวาชิโนฟาร์มไหมจ้ะ บางคนก็ฉีดแฟนเพิ่งไข้ 2 มื้อพุ่น เพิ่งไข้เพิ่งบ่ไข้เลย เพราะว่าเพิ่งกินยาสมุนไพร คุณยุรนันท์สวัสดีค่ะ อุ้ย FC อันเกาหลีคือฮ่องกงดอกลืม ผู้บ่าวว่าจอบเบิงอีกแล้ว สวัสดีจู้ครู <laughs> คุณยุรนันท์โบกมือทักทาย วันนี้วันลอยกระทงนะคะลอยกระทง festival <laughs> ลอยประเพณีลอยกระทงในไทย มีความสุขมากๆเด้อ ใครมาดูแม่ผึ้ง หมดทุกข์หมดโศกปล่อยไปกับน้ำกับท่าหุ่นละอาบน้ำกับเบ้าเอาเด้กับแม่ธรณีไหมปกติก็สิเป็นการขอขมาแม่ธรณีเนาะเฮาลอยกระทงเนาะเคยล่วงเกินแม่ธรณีเพิ่นเขาก็สืบสานประเพณีไทยไปจังซั่นตัว เออข้าจะขายกาแฟขายอันของพูดอะจังอย่างสินค้าบึ้มบึ้มเออข้าจะขายของมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดดอก <laughs> แม่ค้ากะเอ้ยเขาขายเขาสร้างเขาเถอะเนาะเออเขาขายกันแตกบึ้มบึ้มแม่ค่ะแม่พึ่งก็ทำได้ที่แม่พึ่งทำได้แหละแต่ว่าไม่ใช่เราไม่พยายามนะแล่นตามลูกค้าจนนั้นเฟซบุ๊กบล็อกแหมพี่น้อง ถ้าไม่ใช่เพื่อนน่ะแชทคุยไม่ได้เลยค่อยละศูนย์ เอออาพี่กินข้าว ถ้าไม่ใช่เพื่อนแชทไม่ได้แหมอ้ำขนาดเป็นเพื่อนมันยังบอกการส่งขอความเลยพี่ถอยให้พ่อเดินลูก
ลุกดิ
พ่อค่อยๆเออไลฟ์สดเดี๋ยวให้ลูกออกไลฟ์สดข่อยเด้อ <laughs> เดี๋ยวเฟซสิบอก มีความรุนแรงในครอบครัวไปสันบ่ได้เด้ <laughs> อะมัมมัมมัมบ่ดอกพ่อบ้านใจดีอยู่จ้าพ่อบ้านใจดีเห็นบ่ซื้อท้องให้เมียใส่ <laughs> ขายท้องผู้ใหญ่บ้านบ่พอไง เออเอาเงินสามี <laughs> อิ้วอันนักบาทนึงอันสอยข้อน่ะสิไปเปลี่ยนอยู่ มันขาดสิไปเปลี่ยนอยู่ แค่พุ่นล่ะนี่อยู่ ใช่กะสิว่าอ้างอีกแล้วเนาะโอ้ยบ่อยากอ้างดอกพี่น้องบ่มีปานนั้นเนาะ เราคนเขามีจริงเขาไม่อ้างดอกพี่น้อง
ไหน
<laughs> อีหลี เออเห็นแต่อันเฒ่าแก่อันอยู่อันบ้านนู้นนั่นเฒ่าแก่ลงแต่เดี๋ยวเฒ่าแก่ยังใส่เสื้อขาดเนี่ยมาสอมรถรถคันเป็นล้านไหม <laughs> อิ้วรถอันพวกพึ่งสอมแลนด์โรเวอร์กับมิแต่อันนายทหารมิแต่อันรถคนอัน
เอาออกให้หน่อยแม่เอาออกให้หน่อย
คนบ่อึดเงินน่ะนะซ่อมดูได้ไหม ก็สวยแล้ว ซ่อมรถให้ข้าเจ้ามือนี่โอ้ย
เขายังเจ็บคอ
แมนถูกต้อง เออจ้ะ
เขายังเจ็บคอ
เป็นลางสังหรณ์
เขายัง
เมื่อตอนเดี๋ยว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 ค่อยเบาๆค่ะเบาๆเป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง
เอาออกให้หน่อย
สายน้ำไหลเชี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอา ออกให้ห หน่อย
กระทงสองเราแยกทางใส่ได้บ่หุ้ยแต่ได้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 
ไม่ใช่ใส่ตรงคอ
ใส่ตรงคอเหรอใส่ไม่ได้เออสอยสอยอหย่างบุเออสอยเด่นลูกมันใส่เด่น โอ้ยไม่ได้ลอยกระทงพี่น้องป้าลูกค้าคือแชทมาดีแท้คุณแม่นวลจันทร์ ผู้ร้นแก้วลูกค้าป้าเราสั่งกาแฟหากองโกโก้หนึ่งกองส่งแล้วค่ะ คุณแม่ของคุณแม่ส่งแล้ว <laughs> ต้องเลี้ยงลำดับตามไผโอนก่อนโอนหลังไผปลายทางกับส่ง <laughs> ที่หลังกับยาวากันเด้อพี่น้องให้สิทธิ์คนโอนก่อนเนาะเออแต่ว่าได้ทุกคนได้ทุกคนเด้อพี่น้องสิร้องเพลงให้ฟังดอกว่ามีเวียกเฮ็ด เมาม้อยหอยสังอันเอาคลิปลงเอาคลิปผู้ใหญ่บ้านอัน ไปท็อปไลน์15 นาทีเอาลง YouTube มีคนมาถือใจ98คนไปซอยเบิ่งเลยเด้อ ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่าฝากไว้หน่อยเด้อ ลง YouTube เด้อต้องใช้ไปเบิ่งให้พี่พึ่งแน่เด้อ ไปเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟ้อนเกี่ยวอยู่เวทีท็อปไลน์ EP 2แม่พึ่งเอาลงแม่พึ่งเฮ็ดยังไงหัวแม่พึ่งเอา กล้องไปถ่ายอัน แท็บเล็ตแม่พึ่งเนี่ยแท็บเล็ตอ้ายว่าให้เนี่ย แท็บเล็ตมือสองดอกเขาเอามาให้ นี่แท็บเล็ตอ่างก่อน <laughs> มีแนวอ่างอยู่เด้อเออ มือสอง อัน ท่าแล้วก็ท่ายน่ะแม่
เขาให้เปิดตรงไหน
เออเออเออน้ำความใช้มันสิพังแหล่ว่าพังแหล่อยู่นี่เด็กลูกกระดื้อบ่กล้าซื้ออันแพงดอก ของมือสองนะอ้ายเอาให้ซื้อต่อเขา สวัสดีโบกมือทักทายคุณนาคราชฮองยุนจ้าโอ้ยเพิ่งทักไปอยู่เด้ เพิ่งทักไปอยู่เด้ ใส่นอโอเคครับ เออไปเบิ่งเห็นเอาพี่อยากกินหมูหยองเล่น กับข้าว กับข้าวมีหยังพี่น้องปลากรอบ ภาพปลากรอบ ไข่ต้ม เออ ไข่พะโล้บ่เอออย่าเฮ็ดเนาะอย่าเฮ็ดอ้ายไม่อย่างแน่นี่กับข้าวไข่พะโล้เหลือแต่เต้าหู้ไข่พะโล้ กับปลาแห้ง กับหมูหยองหมูฝอยอันเก่ากินแล้วข้าวเก่าสิเบิดแล้วกับปองบักไง <laughs> ครับผมสวดมนต์ให้ทุกวันเออ
เสียงแล้ว
แม่นอยู่ดอก
เพียงได้ยิน
เพราะว่าสิขายก็ได้ขาย ลูกค้าเขาก็เมตตากรุณาป่านนี้นะ ลูกค้าก็เมตตาเราอยู่หลายคน
ได้ยินเสียงลอยกระทงแล้ว
เหรอเห็นแต่ตุ้ยนุ้ยแสงทองฟินแลนด์ไหมพี่น้องโพดเพิ่นอยากได้รถฮอนด้าฮอนด้าซีวีคือฮอนด้าหรอ ผู้ใหญ่บ้านไปคอมเมนต์เอาบ้านซะก่อนหน่อยไหมคล้ายๆว่าสั่งบ้านซะก่อนหน่อยไหม จะสิซื้อรถเอาไปแอลสาวว่าได้เด้ต้องสั่งเงินสั่งซ่านก่อน จริง ๆ พี่น้องมีบ้านก่อนควรจะทำบ้านก่อนมีรถเนาะแต่ว่าบางคนเขาแบบว่ารถมันทำมาหากินไงบางคนซื้อรถออกงวดรถเพื่อสิว่าเอาเงินมาซื้อบ้านสินะมันก็แล้วแต่เนาะนี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้แม่ทรงจิโปมไปไฮเดอร์กับดักแด่บ้าอีหยังล่ะ
ปลา
ส่งจิโปมกับดักแด่คือวางสั่น แม่สีส่งจิโปมก็ได้อีหลีบ่เอามาแต่ใส่
เข้าไป
มาสิมีมันหาบ่ได้แล้วแถวเนี่ย
กิน
เออกินกิน จิโปมมันดักแด่ฮะ ว่าอีหลีเขาบอกอีเหล่น อยากเรื่องมะขวดเนาะ จิ๊บปวมกับแดกแดก มันบอกเป็นแต่แสบอะ โอ้ยพ่อเร็วมันยัดปากข่อยเขากินเอง นี่ตักเขากินเร็วๆอ๋อ
ไม่
อาหารไดเอทกินไข่ต้มกินดอกกินได้ดอกได้ปะ ไข่ต้ม ป้าศรีสวัสดีค่ะ ฝากหนูซื้อตั๋วหนูซื้อให้เราเด้อป้าศรีน่ารักเด้อตั๋ว100แล้วโอนมา150แล้วหายค่าขนมเด็กหน่อยไหม <laughs> ก็ดีแท้คุณพี่คุณแม่ คุณพี่อย่าง ท้อง อย่างนอนแล้วโอนให้รอบละ200ไหม มีคนส่งค่าขนมเด็กหน่อย เขาเห็นแม่พึ่งเลี้ยงลูกหลายคนเขา จริงๆเอามาจากบ้านโอ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะ เดี๋ยวมีน้ำหอมอารับให้ สั่งกัน น้ำหอมอารับพิมพ์ดีพายคอยเมามา10 ขวด <laughs> ปกติซื้อกับพี่ดิวพ่อค้าพาฟินน้ำหอมขวดละ390มาคือกันเลย พิมพ์ดีพายแล้วขายให้10 ขวด600คอยหอบเอาเลย10 ขวด600น้ำหอมตุ่มนะไหม เอามาไว้แจกลูกค่ะพี่ดิวพ่อค้าพาฟินน่ะ ขาย390คุณแม่พี่น้องแล้วค่าส่งอีก90 บาทคนเดียวแล้วผมซื้อซอยอันซื้อเพราะอย่าง ซื้อเห็นเขาทำบุญคือยังพิมพ์มีพายคือยังอย่างเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าขายของได้หรอกเขาไปทำบุญให้คนพิการให้คนอยากไล่ให้คน อยู่น้ำทางแจกกันสิมักเบิ้งนะแม่ เป็นแฟนคลับเรายืนเงียบๆเดี๋ยวเรารอเดี๋ยวพ่อค้าพาฟินจากบอ เพจดังอยู่นะ คนร้อยเอ็ดสร้างบ้านคือผู้ใหญ่บ้านเหรอผู้ใหญ่บ้านก็เป็นเพื่อนน้ำเรา เขาสีให้หัวใจเลิฟๆขอบคุณค่ะ กินปลาพี่น้อง กินปลา แล้วพึ่งโน่แอลกอฮอล์เด้อเนี่ยกิน สายกับแก้มนะ สายเปลืองแกะกับแก้ม <laughs> เมาน้ำเปล่าทั้งเนี่ย เอาร้องเพลงให้ท่านผู้ชม เอาร้องเพลงปิโป้เลยเลย ใครจะร้องเพลงปิโป้ มาทางนี้ ใครอยากกินปิโป้เลย
ใครอยากกินดีนะ
มาตรงนี้มาตรงนี้ท่านผู้ชมไม่เห็น ท่านผู้ชมไม่เห็นเอาเต้นให้ดูหน่อย แม่คอยขอเงินแม่คอยหิวคักแม่บอกมีเงินติดกระเป๋า อย่างอีก
เธอชนะได้ครับเธอหิวก็คอยหิวคู่ว่า แค่หาบาทก็อิ่ม
เอ้า
แค่หาบาทก็อิ่มอิ่มบายอิ่มดีอิ่มดี
นี่ คอยอยากกินปีโป้คอยอยากกินดีโด้ คอยอยากกินไมโลอยากกินโอวัลตินคอยอยากกินขนมคอยอยากกินลูกชิ้นหากอีแม่ได้ยินให้จะกดเงินมา ถือว่าลูกขอ กินปีโป้ กินปีโป้
เฮ็ดจังได๋ก็
ปีโป้ กินปีโป้ ร้องเพลงยามกินข้าวสิได้ผัวเฒ่าวะติ <laughs> เฒ่าอีหลี
แป้งอยู่คอแม่
โอ้ย แป้งทาแป้ง แป้งเป็นกำอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้ผัวเฒ่าอีหลีพี่น้อง ห่างกัน 7 ปี แฟนเพิ่ง 50 กว่าแล้วเด้
ข่อยขอเงินแน่ เออ ข่อยหิวคัก
มีลูกยามเฒ่าพี่น้อง
ข่อยแบบมีที่กระเป๋า
เออ
ตื่นทั้งน้ำแต่เช้า ขึ้นบ่หิวข้าว ข่อยหิวหัว แค่ 5 บาทก็อิ่ม แค่ 5 บาทก็อิ่ม อิ่มดี อิ่มนี่
เอาเพลงคั่วไข่ดีกว่า
ไม่
เอา ตื่นกะสวยเร็วๆ
ไม่
เอา เพลงอะไรดี ถึงเจ้าสิเฒ่าได้ไหม
ไม่ได้
พอแล้ว พอแล้ว รู้แล้ว หมอลำสิลงแล้วเด้บาดนี่ หมอลำสิลงแล้ว หมอลำสิลงฮ้านแล้ว พอแล้วยัง
พอแล้ว
พอแล้วยัง ฝากไว้หน่อยเด้อเพื่อนๆ กาแฟนาริตะ ขอเพียง
ขอเพียง
อะไรนี่ ขอเพียงเรา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ โอ้ พี่จุ้ม สวัสดีค่ะ พี่จุ้ม โอ้ย
สวัสดีค่ะพี่จุ้ม
สวัสดีค่ะพี่จุ้ม เป็นพี่เลยเด้ ลดอายุให้ ขายกาแฟ ขายแป้งพับเหมือนเดิมจ้า มีกาแฟ มีแป้งพับ
ไหนพี่จุ้ม
นี่ไงเขาให้หัวใจเลิฟๆ นี่หัวใจเลิฟๆ มา
หัวใจเลิฟๆ
มีอันโปรโมชั่นกาแฟ แล้วก็โปรตีน แล้วก็มาสก์ มาสก์แถมโปรตีนเสริมได้เด้อ ผู้ใดจ่อยๆ เอาไปกิน
กินขี้
แล้วก็มีครีม มีดีท็อกซ์
ขี้
แล้วก็แป้งพับ แป้งพับเป็นกุลุ
อยากกินขี้
ไว้ แกงขี้เหล็กเหรอ อยากกินแกงขี้เหล็กไหม แม่อยากกินแกงขี้เหล็ก อยากกินแกงขี้เหล็กไหมพี่น้อง นี่เด้อแป้ง แป้งนาริตะจ้า ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไปลอยกระทงนั่น อย่าหน้าวอก หน้าวอกไปเด้อ ทาแป้งนาริตะเด้อ เพิ่นว่า <laughs> แป้งนาริตะ 490 บาทจ้ะ 490 แถมไอ้ครีมด้วย แถมครีมว่านหางจระเข้ด้วยเด้อพี่น้อง เออ โปรโมชั่นหลาย ของแถมหลาย ร้านแม่ผึ้งบ่อึด ลดแลกแจกแถม โอ้ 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 ไปก่อนเด้อพี่น้อง ให้ไปก่อนเด้อ เออ ไปแล้วจ้า จ้า สวัสดีจ้า ทุจ้าสวย
ทุจ้าสวย
เอาไหว้สวยๆ ไหว้แบบคนไทยเขาไหว้กัน ไหว้แบบนี้ สวัสดี
ดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พบกับช่อง
อย่าลืมอะไรลูก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องกับเราด้วยค่ะ
ให้ช่องแม่ผึ้งลูกสามเซียนซ่า
ซ่า
สวัสดี ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมาก ของแรง
ขอบคุณทุกการติดตามรับชม นะคะ อย่าเจ็บอย่าจน อยู่รอดปลอดโควิดนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
โกโก้สามแถมหนึ่ง โอ้ สองแถมหนึ่งเด้อ หมดเขตวันที่ 20 จ้า
หมดเขต 20 จ้า
โปรสองแถมหนึ่งเด้อ โปรสองแถมหนึ่งปิดคลิป
บายจ้า